คือดูนะครับผมจอดส่งคนอยู่นะครับคนเพิ่งลงผมอยู่บนรถนะครับผมอยู่บนรถ คือ นี่ครับ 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 ล็อกล้อครับผมอยู่บนรถนะครับผมยังไม่ได้ลงไปไหนเลยแค่จอดส่งคนนะครับ ดูครับ ล็อกล้อครับ จอดส่งคนแค่นี้ครับล็อกล้อ ดูครับ ดูครับ ล็อกล้อเลยครับจอดส่งคน เป็นไงครับมหาชัย มหาชัยเป็นไงครับมหาชัยอยู่ยากครับเดี๋ยวนี้ครับ มหาชัยอยู่ยาก มหาชัยอยู่ยากครับดูครับ
เหมือนกันเหมือนกันเนี่ยผมล็อกล้ออยู่เห็นไหมเนี่ย
ดูครับ ดูครับ ดูครับดูครับดูครับ
พี่ลงไปพี่ลงไปพี่ลงไปล้อติด
ดูครับ ดูครับดูครับ ดูครับดูดูนะครับ ผมแค่มาจอดส่งคนแค่นี้นะครับดูครับดูครับ ดูครับ ดูครับ ดูครับผมจอดส่งคนผมยังไม่ได้ลงไปไหนเลยนะครับ เป็นไงครับเป็นไง สุดยอดครับตำรวจไทย